แบนตู้เย็นอ่วม FIVB ตามเช็คบิลสาวไทยพร้อมออกศึกชิงแชมป์โลกเรื่องราวของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในยุคปัจจุบันไม่ใช่แค่กีฬาอีกต่อไป แต่มันคือการสะท้อนทั้งความหวัง ความฝันและพลังใจของคนทั้งชาติที่พร้อมยืนเคียงข้างทัพนักตบลูกยางสาวในทุกย่างก้าว เมื่อข่าวคราวเกี่ยวกับปัญหาการถูกแบนของสปอนเซอร์หรือบริษัทใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับทีมชาติไทยถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางสิ่งนั้นกลับไม่ได้ทำให้ทีมสาวไทยหยุดยั้งหรือหมดกำลังใจ ตรงกันข้ามพวกเธอกลับยิ่งแข็งแกร่งและใช้โอกาสนี้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าพลังที่แท้จริงของนักกีฬาคือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่หลายชาติไม่เคยมองว่าเป็นคู่แข่งสำคัญแต่ด้วยความมุ่งมั่นการทุ่มเทและความสามัคคีพวกเธอสามารถสร้างชื่อเสียงจนเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลก เสียงเชียร์ Thailand Fighting กลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การไม่ยอมแพ้ การล้มแล้วลุกขึ้นยืนใหม่และการสู้จนวินาทีสุดท้ายแม้ว่าบนเส้นทางนี้จะเต็มไปด้วยอุปสรรค ทั้งปัญหาสนามซ้อมงบประมาณและการสนับสนุนจากองค์กรกีฬาที่ไม่สม่ำเสมอ แต่สาวไทยก็ยังไม่หยุดเดิน ในช่วงเวลาที่ข่าวการแบนตู้เย็นหรือปัญหาสปอนเซอร์ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นใหญ่ หลายคนคิดว่ามันอาจทำให้ขวัญกำลังใจของนักกีฬาและทีมงานสั่นคลอน แต่ความจริงกลับตรงกันข้ามนักตบลูกยางสาวไทยยิ่งรวมใจกันแน่นแฟ้น พวกเธอมองว่าการแข่งขันไม่ได้ขึ้นอยู่กับชื่อบนเสื้อหรือโลโก้ที่ปรากฏ แต่มันอยู่ที่ใจของนักกีฬาและเสียงเชียร์ของแฟนๆนับล้านคนที่เฝ้ารอคอยให้พวกเธอลงสนามทุกครั้งที่สาวไทยลงสนามแข่งขันในเวทีระดับโลก สิ่งที่ผู้ชมทั่วโลกได้เห็นคือรอยยิ้มที่เปล่งประกายพลังใจ แม้จะเจอกับทีมยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเซอร์เบีย อิตาลี สหรัฐอเมริกา จีน หรือบราซิล พวกเธอก็ยังสู้สุดหัวใจ FIVB หรือสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเองก็จับตามองทีมชาติไทยมาตลอด เพราะไทยไม่ใช่เพียงทีมที่สร้างความตื่นเต้นด้วยสไตล์การเล่นที่รวดเร็วแพรวๆและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่ยังเป็นทีมที่เต็มไปด้วยเสน่ห์แห่งน้ำใจนักกีฬาและพลังใจที่แตกต่างจากใคร สาวไทยไม่เคยก้มหัวให้กับความพ่ายแพ้ ทุกครั้งที่แพ้พวกเธอจะกลับมาด้วยบทเรียนใหม่และก้าวไปข้างหน้าอย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม สิ่งนี้ทำให้ไทยกลายเป็นทีมที่แฟนๆทั่วโลกชื่นชอบและยกย่อง เมื่อพูดถึงการชิงแชมป์โลกนี่คือเวทีที่ใหญ่ที่สุดของวงการลูกยางนอกจากการแข่งขันโอลิมปิกแล้วนี่คือศึกที่รวมเอาทีมชั้นนำของโลกมาดวลกันเพื่อชิงความเป็นหนึ่ง การที่ทีมชาติไทยได้ก้าวเข้ามาอยู่ในจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย มันคือผลของความพยายามนับไม่ถ้วน เหงื่อที่ไหลเป็นสายน้ำการซ้อมหนักทุกวันตั้งแต่เช้ายันค่ำ และการเสียสละของนักกีฬาทุกคนที่ทิ้งความสุขส่วนตัวเพื่อมุ่งมั่นทำหน้าที่แทนประเทศชาติ แฟนๆชาวไทยต่างรู้ดีว่าทีมชาติไทยเคยต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่เกือบจะหลุดวงโคจรขององค์การแข่งขันระดับโลก การพลาดตั๋วโอลิมปิกที่เจ็บปวดทำให้หลายคนถึงกับหลั่งน้ำตา แต่จากวันนั้นถึงวันนี้สิ่งที่เห็นคือความมุ่งมั่นที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม พวกเธอไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาและทุกครั้งที่เสียงเพลงชาติไทยดังขึ้นในสนามต่างแดน มันคือสัญลักษณ์ขององค์การสู้เพื่อชาติที่แท้จริง แม้ข่าวการแบนสปอนเซอร์หรือแบนตู้เย็นจะกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงไปทั่ว แต่มันก็เป็นเพียงเรื่องภายนอกที่ไม่สามารถสั่นคลอนหัวใจของนักกีฬาไทยได้ สาวไทยเลือกที่จะพิสูจน์คุณค่าของตนเองในสนามแข่งขัน ด้วยการแสดงฝีมือที่โลกต้องจดจำ นี่คือพลังที่ทำให้ทีมชาติไทยแตกต่างจากหลายทีม เพราะพวกเธอไม่ได้เล่นเพื่อเงินทองหรือชื่อเสียงเท่านั้น แต่เล่นเพื่อศักดิ์ศรีและหัวใจของคนไทยทั้งประเทศ การเตรียมความพร้อมสำหรับศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้จึงเข้มข้นและท้าทายมากกว่าที่ผ่านมา นักกีฬาทุกคนต่างรู้ดีว่านี่คือเวทีที่พวกเธอสามารถสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการวอลเลย์บอลไทยได้ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ารอบลึกที่สุดหรือการล้มทีมยักษ์ใหญ่ พวกเธอพร้อมแล้วที่จะสร้างปรากฏการณ์ และสิ่งนี้ทำให้แฟนๆทั่วประเทศต่างเฝ้ารอด้วยความหวัง เบื้องหลังการฝึกซ้อมที่เข้มงวดคือเรื่องราวของความเสียสละ นักกีฬาหลายคนต้องห่างครอบครัวเป็นเวลานาน ต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บ ต้องแบกรับความกดดันจากความคาดหวังของคนทั้งชาติ แต่สิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้พวกเธอแข็งแกร่งขึ้น เพราะทุกคนรู้ว่าพวกเธอกำลังทำเพื่อชาติ สิ่งที่น่าชื่นชมคือการที่สาวไทยทุกคนเล่นด้วยรอยยิ้ม แม้ในยามกดดันที่สุด รอยยิ้มนั้นไม่ใช่เพราะไม่รู้สึกเครียด แต่เป็นเพราะพวกเธอเลือกที่จะสู้ด้วยหัวใจที่เป็นสุข เลือกที่จะสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยพลังบวกให้กับทีมและแฟนๆทั่วโลกจนหลายสื่อต่างประเทศถึงกับยกย่องว่าทีมชาติไทยคือ ทีมแห่งรอยยิ้ม ในศึกชิงแชมป์โลกที่จะถึงนี้ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าผลจะออกมาอย่างไร ไทยอาจจะเจอทีมที่แข็งแกร่งและพ่ายแพ้ หรืออาจสร้างปาฏิหาริย์ด้วยการโค่นทีมระดับโลก แต่ไม่ว่าผลจะออกมาแบบใดสิ่งที่แน่นอนคือสาวไทยจะไม่ปล่อยให้แฟนๆผิดหวังพวกเธอจะลงสนามทุกนัดด้วยหัวใจที่เต็มร้อย และนั่นคือสิ่งที่ทำให้แฟนๆชาวไทยภาคภูมิใจ การเดินทางของทีมชาติไทยในวงการวอลเลย์บอลโลกไม่ใช่แค่เรื่องราวของนักกีฬา แต่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทยทั้งประเทศว่า หากมีความฝันมีความพยายามและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคทุกสิ่งเป็นไปได้เหมือนที่ทีมสาวไทยเคยพิสูจน์มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน สุดท้ายนี้เรื่องราวของแบนตู้เย็นอ่วม FIVB ตามเช็คบิลสาวไทยพร้อมออกศึกชิงแชมป์โลก ไม่ใช่เพียงข่าวกีฬาแต่คือบทพิสูจน์แห่งหัวใจนักสู้ของคนไทยทั้งชาติ เมื่อเสียงเชียร์กึกก้องในสนามและทั่วประเทศรวมเป็นหนึ่งเดียว มันจะกลายเป็นพลังที่ผลักดัน